คำศัพท์ที่เรามักพบกันบ่อยๆในโรงพยาบาลนะคะ วันนี้ป้าก็ยกตัวอย่างมาอย่างน้อย ยี่สิบ คำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ มาพบกับคำแรกเลยนะคะ คำแรกก็คือ Outpatient Department Outpatient Department อักษรย่อคือ โอ พี ดี หรือแผนกผู้ป่วยนอกนั่นเองนะคะ คำที่สองค่ะ Inpatient Department Inpatient Department อักษรย่อคือ ไอ พี ดี นั่นเองนะคะ หรือแผนกผู้ป่วยในนั่นเองนะคะ คำที่สามค่ะ Emergency Room Emergency Room หรืออักษรย่อคือ อี อาร์ ก็คือห้องฉุกเฉินนั่นเองนะคะ คำต่อไปคำที่สี่นะคะ Ward Ward ก็คือหอผู้ป่วยนั่นเองนะคะ คำที่ห้าค่ะ Operating Room Operating Room อักษรย่อคือ โอ อาร์ หรือห้องผ่าตัดนั่นเองนะคะ ต่อไปมาพบกับคำที่หกกันเลยนะคะ Intensive Care Unit Intensive Care Unit อักษรย่อก็คือ ไอ ซี ยู นั่นเองนะคะ หรือห้องผู้ป่วยหนักหรือผู้ป่วยวิกฤตนั่นเองค่ะ คำที่เจ็ดค่ะ Labor Room Labor Room หรือ แอล อาร์ นั่นเองนะคะ ก็คือห้องคลอดค่ะ คำที่แปดนะคะ Sterile Sterile แปลว่าปราศจากเชื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่เก้ากันนะคะ Stand Stand แปลว่าเสาน้ำเกลือค่ะ คำที่สิบค่ะ Obstetric Obstetric แปลว่าห้องสูติหรือว่าห้องสูติกรรมนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบเอ็ดค่ะ Mask Mask ไม่ mask นะ mask แปลว่าผ้าปิดจมูกนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบสองค่ะ Glove Glove แปลว่าถุงมือนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบสามค่ะ Syringe Syringe แปลว่ากระบอกฉีดยานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบสี่ค่ะ Vital sign Vital sign แปลว่าสัญญาณชีพนั่นเองค่ะ คำที่สิบห้าค่ะ Pulse Pulse ที่แปลว่าชีพจรนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบหกค่ะ Blood Blood ที่แปลว่าเลือดนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สิบเจ็ดค่ะ Blood pressure Blood pressure หรือ พี บี นั่นเองนะคะ ก็คือความดันโลหิตค่ะ คำที่สิบแปดค่ะ Needle Needle ที่แปลว่าเข็มค่ะ คำที่สิบเก้าค่ะ Cuff Cuff แปลว่าผ้าพันแขนนั่นเองนะคะ ผ้าพันแขนค่ะ เดินทางมาถึงคำที่ยี่สิบ คำสุดท้ายแล้วนะคะ Coronary Care Unit Coronary Care Unit Coronary Care Unit หรือ ซี ซี ยู ก็คือห้องฉุกเฉินเกี่ยวกับผู้ป่วยหัวใจนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ ยี่สิบ คำนะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการแชร์ประสบการณ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วมีโอกาสมาพบกันใหม่ใน อี พี ครั้งต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ